ห่างหายไปหลายวัน สำรวจกันหน่อยจ้า พามาชมผลผลิตกันจ้า หลังจาก ทิ้งไป สิบห้าวัน กลับมาก็เริ่มจะได้กินแล้วค่ะ เริ่มจะได้กินแล้วจ้ะ ก็มีบางลูกเนาะ บางลูกก็ ยังเล็กอยู่ บางลูกก็เริ่มวันสองวันก็ได้กินจ้ะ นี่คือผลงานของเราจ้า พื้นๆก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนฝนไม่น่าจะตกนะคะ เพราะว่า ไปสิบห้าวันนี่มีใครรดน้ำให้เลย ก็ออกจะแห้งสักหน่อยจ้ะ พามาชมนะคะ แต่ มะเขือพวงไม่มีปัญหาค่ะ ออกกันเป็นพุ่มเป็นพวงเลย น้อยหนาก็เริ่ม ตาห่างๆลูกใหญ่ๆนู่นอันนู้นลูกใหญ่เลย ก็ เป็นทรงพุ่มดี กลับมาก็ สดชื่นสบายตาแต่ ผืนดินก็จะแห้งไปหน่อยนะคะฝนหน้าฝนฝนคงไม่ตกอะแต่ที่พี่ไม้ตกดีมาก นี่คือผักอีนูนจ้ะ หลังจากที่เขาผ่านพ้นขีดอันตรายมาแล้วก็จะเริ่มขยายออกมาเรื่อยๆจ้ะ เริ่มออกยอดออกอะไรเรื่อยๆถ้าได้น้ำฝนคงจะดีเนาะ ถ้าได้ฝนคงจะดีจ้ะ ถ้าได้ฝนคงจะ กล้วยไข่ กล้วยไข่แทงปีแล้วจ้ะ หลังที่ จากที่ปลูก ครบประมาณนะน่าจะได้ขวบปีแล้วแหละเริ่มแทงปีแล้วน่ะ สมแล้วที่เขาเรียกปีเนาะ ปีละครั้งออกลูกกล้วย <laughs> ออกลูกปีละครั้งเขาถึงเรียกปี ตามความเข้าใจ นี่เป็นอีก เครือหนึ่งจะที่ออกกล้วยไข่ อันนี้เป็นต้นแม่ที่เรา แยกลูกเขาออกไปปลูกข้างในที่ว่าออกปีพร้อมกันเลยค่ะ ก็เริ่มทยอยออกเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมปทุมจะยังไม่ออกปลีเลยค่ะปลูกพร้อมกับกล้วยไข่นี่แหละจ้ะ คอยติดตามตอนต่อไป นี่ก็กล้วยหอมเหมือนกันจ้าทั้ง โซนนี้จะแห้งหน่อยค่ะก็เลยโตช้า มะเขือพวงไม่มีปัญหาจ้ะ แล้งยังไงก็ออกลูก <laughs> เป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนเดิมจ้า ส่วนตรงนี้จะเป็นสลิดนะคะ กำลัง กำลังเริ่มออกดอกจ้ะ ไม่อยู่หลายวันก็แห้งหน่อยจ้ะ ส่วนมากจะเป็น ใบใหญ่ๆบอระเพ็ด บอระเพ็ดเขา คลุมต้นสลิดหมดได้มาดึงเอาออกได้มาดึงออก ปลูกอะไรก็ต้องดูแลค่ะ ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ส่งกำลังใจทุกๆคนจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ